เศรษฐกิจโลกส่อเปลี่ยนขั้วมูลค่าการค้าระหว่างซาอุดิอาระเบียกับกลุ่มบริกส์ทะลุ หนึ่งจุดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าวอาร์ทีรายงานมูลค่าการค้ารวมทวิภาคีระหว่างซาอุดิอาระเบียกับบรรดาชาติสมาชิกกลุ่มบริกส์ทะลุ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ส่งผลให้ประเทศแห่งนี้กลายเป็นคู่ค้าจากตะวันออกกลางรายใหญ่ที่สุดของกลุ่มบริกส์จากการเปิดเผยของเจ้าชายไฟซอนบินฟาฮานอันซาอุด รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่างการกล่าวกับที่ประชุมระดับรัฐมนตรีของกลุ่มบริกส์ในเมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ซาอุดิอาระเบียกำลังมีแผนการยกระดับความร่วมมือเพิ่มเติมกับกลุ่มบริกส์เพื่อบรรลุเป้าหมายความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน โดยเขากล่าวว่าประเทศของเรายังเป็นคู่หูการค้าที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่มบริกส์ในตะวันออกกลาง มูลค่าโดยรวมของการค้าทวิภาคีกับกลุ่มสมาชิกบริกส์เพิ่มขึ้นจาก แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเจ็ด เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และพุ่งเกิน หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง ซาอุดิอาระเบียมีค่านิยมพื้นฐานร่วมกันกับบรรดาชาติสมาชิกของกลุ่มบริกส์ ซึ่งเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆ ควรอยู่บนหลักการของการเคารพอธิปไตย ไม่แทรกแซง และยึดถือกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งนี้แล้วกลุ่มบริกส์ซึ่งประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ มีจำนวนประชากรรวมกันคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก และมีสัดส่วนเศรษฐกิจคิดเป็น หนึ่งในสาม ของเศรษฐกิจโลก โดยการประชุมหารือล่าสุดนี้เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ จากรัฐสมาชิกของบริกส์และ สิบสอง ชาติขั้วโลกใต้ ที่แสดงความปรารถนาเข้าร่วมกลุ่ม ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปี นายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเผยว่า มีประเทศต่างๆหลายสิบชาติที่แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มบริกส์ โดยมีรายงานว่าประเทศต่างๆ อาทิแอลจีเรีย อาร์เจนตินา อิหร่าน ได้ยื่นความจำนงเข้าร่วมกลุ่มสมาชิกบริกส์เรียบร้อยแล้ว ส่วนบังคลาเทศ อียิปต์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอุรุกวัย ต่างเป็นสมาชิกของธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ หรือว่า New Development Bank ของกลุ่มบริกส์ ทั้งนี้แล้วมีการอ้างอิงจากแหล่งข่าวหลายคนระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่อาร์เจนตินาก็จะเข้าร่วมบริกส์ด้วย โดยได้รับการสนับสนุนจากจีน นอกจากนี้ยังมีบาเรน บังคลาเทศ อินโดนีเซีย อียิปต์ เม็กซิโก ไนจีเรีย ปากีสถาน ซูดาน ซีเรีย ตุรกี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เวเนซุเอลา และซิมบับเว ต่างก็แสดงความสนใจในการเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม บริกส์ ด้วยเช่นเดียวกัน เวลานี้กลุ่ม บริกส์ กำลังแสวงหาการพัฒนาสกุลเงินใหม่ เพื่อเลิกพึ่งพิงดอลลาร์สหรัฐในด้านการค้า ซึ่งปัจจุบันเริ่มมีการใช้สกุลเงินของแต่ละชาติชำระหนี้การค้าระหว่างประเทศกันไปบ้างแล้ว ในขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กเคยรายงานก่อนหน้านี้ว่า มีการคาดการณ์ว่า บริกส์ เตรียมจะแซงหน้า จี เจ็ด ในกลุ่มเศรษฐกิจพัฒนาแล้ว ในด้านการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งล่าสุด ควอเตอร์แรกของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ บริกส์ ก็สามารถแซงหน้า จี เจ็ด ได้แล้วในเรื่องของส่วนแบ่งทางการตลาด สำหรับประเทศไทย เมื่อปีที่แล้วเป็นหนึ่งในหลายชาติกำลังพัฒนาและเศรษฐกิจเกิดใหม่ ที่ร่วมประชุมแยกกับกลุ่มประเทศ บริกส์ โดยที่เหลือมีอาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ อินโดนีเซีย ไนจีเรีย เซเนกัล และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์